สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูเคสที่ลูกค้าโทรมาแจ้งว่าแอร์ไม่เย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูสาเหตุว่าทำไมนะคะแอร์ถึงไม่เย็นนะคะ เกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ วันนี้เราจะพามาดูกันเลย อันนี้ก็เป็นแอร์นะคะที่ติดตั้งได้ประมาณน่าจะ 7 เดือนได้แล้วนะคะ ลูกค้ายังไม่เคยล้างเลยนะคะ ปกติแล้วหลังการติดตั้งเราจะแนะนำให้ถอดฟิลเตอร์นะคะ ทุกๆ 2 อาทิตย์นะคะ ก็จะดีมากๆนะคะ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของแอร์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ไม่เคยถอดนะคะ เนี่ยค่ะ ฝุ่นละเอียดนะคะ ฝุ่นที่เกิดจากบางคนก็อาจจะคิดว่าทำไมบ้านเราสะอาดขนาดนี้ทำไมมันถึงมีฝุ่นมาเกาะอยู่ในฟิลเตอร์ได้เยอะขนาดนี้นะคะ 1ก็คือเกิดจากฝุ่นที่อยู่ในอากาศ 2ก็คือเป็นฝุ่นที่อยู่ในผ้าของเรานะคะ ตอนที่เราสะบัดผ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็สาเหตุหลักๆ อีกหนึ่งสาเหตุก็คือเราทาแป้งในห้องนะคะ ก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะที่ใช้แอร์นะคะ ถ้าหากเป็นไปได้ก็แนะนำให้ไปทาแป้งในห้องน้ำนะคะ ที่ไม่ใช่ในห้องที่เราใช้งานแอร์อยู่นะคะ มันจะดูดเข้าไปนะคะในแอร์เนี่ยค่ะ ลักษณะตัวอย่างเนี่ยค่ะ ทุกคนดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถาดน้ำถาดน้ำก็จะกลายเป็นเมือกเหมือนขี้มูกเด็กนะคะ ทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญนะคะ ในการที่แอร์ไม่เย็นก็คือเราไม่ได้ล้างทำความสะอาดตามระยะเวลาที่กำหนดนั่นเองนะคะ นี่คือสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้แอร์ของเรากินไฟแล้วก็ไม่เย็นนะคะ เพื่อนๆสังเกตตรงใบพัดลมนะคะ จะมีฝุ่นเคลอะแล้วก็หนามากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องล้างแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนควรจะล้างแอร์ทุกๆ 6 เดือนนะคะ ถ้าหากใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องแอร์นะคะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมเม้นมาใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ